อาดเป็นรถผู้ใดเนาะบัดนี้เนาะ รถโอ้รถกู้ภัยมาแต่ไสเนาะสิมาบุกร้านไอติมบัดเนี่ย โอ้โธ่ ปาดปาดปาด มาซื้อไอติมหรือมาหยังหน่อยนี่เนาะ ท่านสบายใจมาเบิ่งนู่นเนี่ย รถกู้ภัยมันมาหยังเนี่ย ร้านไอติมร้านไอติมพี่น้องครับ <laughs> ตื่นไป นอนหลับติว่างั้น รถกู้ภัยมาหยัง ไปเบิ่งกันเนี่ยไปเบิ่งกันเนี่ยรถกู้ภัยมาไหม รถกู้ภัยเขามาหยังเขามาซื้อไอติมบ่หรือเขามาจังไดซะเด้ไปเบิ่งกันเนี่ยเบิ่งกันเนี่ยเร็ว
ผู้ใดล่ะ
โอ้ผู้ใดไปเบิ่งซะก่อนตัวรถกู้ภัยเขามาหยังซะได้มา ร้านไอติมไหม ท่านสบายใจกับไปเบิ่งกว่า รถกู้ภัยมาบุกร้านไอติมเขามาทำไมมาถามดูสิ
ถามอีกตาม
เออ นี่มาจากไหนเนาะมาไหนเนาะ <coughs> สิ่งซ่ากว่ายังเดียดอยู่ว้าแม่นอีหลีกู้ภัยอีหลีอ่ะ <laughs> สวัสดีครับ โอ้มาแต่ไสเนาะเอา แน่นอนแน่นอน ฮะ
มาหา
มาหา
มีถ้วยใหญ่สุดบ่
มีถั่วใหญ่สุดกะละมังแล้ว <laughs> อ่ะต้อนรับน้องไส้ละ นะครับทีมงานกู้ภัยนี่แหละพี่น้องนะครับเปิดหัวคลิปไปมันมวนซื้อนี่แหละพี่น้องอ่ะ จะด่ามาเด้อนะครับน้องเพิ่นมาเล่นน้ำเพิ่นว่าเห็นว่าไอ้ไส้เปิดร้านไอติมเพิ่นก็เลยแวะมา หานะครับมาผู้เดียวสิวัน
เอาเดี๋ยวเลย
น้าหนึ่งนี่
เป็น เดี๋ยวงานแต่ง
เต้ โอ้รถไปออบมางามเนาะ เฮ็ดจังไดรถข่อยสิเฮ็ดจังไง
คือเพิ่นตัวอาจารย์
เอาบ่อาจารย์ เอาบ่อาจารย์หนึ่งเฮา เนี่ยเฮาก็เอาขึ้นคือกันเนี่ย แต่รถมันเป็นรถสูงของเพิ่นน่ะก็มันรถเตี้ย
โอ้ยกสูงก็แล้ว
ยกสูงของเพิ่นมันสูงมาแล้วแหมเพียงแต่ว่าแต่งล้อแต่งออบใส่เสื้อ เอานั่งพักผ่อนก่อน ไปใส่มาก่อไปศูนย์ผู้เวียงมาติ
แม่น
เมื่อวานเนี่ย
แม่น
มีงานอะไร
อ๋อไปเรียนซื่อ
อ๋อ ช่วงสงกรานต์บ่ได้ตั้งจุด
ตั้ง
ตั้งบ่อยู่ผู้เวียง
แม่นครับ
อยู่ขอนแก่นเฮาตั้งคือกัน
แม่น
พุ่นอยู่เขตหนองไผ่เขตนั้นพุ่นน่ะ เห็นบ่เขาตั้งส่วนพุ่นเนาะ
แม่นครับ
อ่ะ โอเคพี่น้องครับโอ้ยบรรยากาศ นะครับย่ำ มื้อแลงก็ว่าได้นะครับแดดลมลมตกนะครับทีมงานกำลังสิออกมาเจ้าน้อยเจโอปลาท่อนสิออกมาเลยนี่ พอสิมาอัน เอาปลามาลาบเอาหยังนี่ล่ะเพิ่นได้ยินว่า ลูกค้าเขาจะออกว่างหันเนี่ยพากันนั่งเล่นอยู่เนี่ย
โอ้เด็กน้อยเล่นน้ำหลาย
เล่นอยู่ไส
กลางบ้าน
เล่นน้อยเล่นน้ำโอ้ขี่รถไปหาเล่นคือสิม่วนเนาะ
เปียกน้ำเลย
เด้ เขาก็บ่ให้เล่นน้ำหรือเล่นอยู่หน้าเฮือนซื่อๆเนี่ยบ่
แม่น
โอ้
อันนี้หาเด็กใหม่เนาะ
เล่นเด็กน้อยเนาะ <laughs> เด็กน้อยเนาะ ไปแม่ตักไอติมแม่ ตักดูพ่อค้าแม่
ไปง่าย
เอาเตี๋ยมา
ที่ให้
เออแต่มันมีเสียงเพลงถ้าผมบ่อยากเข้าไปใกล้นะ
มันก็เขาคือกันตัวอยู่นี่ได้ยิน
เตี๋ยเดี๋ยวสนะเดี๋ยวอันตักให้อ้วนก่อนซิมเบิ่งก่อน นี่หนังแขมันนะอ้วน หนังแขที่ว่าอันเอามาหั่นมื้อนั่น แต่ว่าหนังอันนี้อันนึงน่ะเน่า
เราแล้วบ่ได้
โอ้ยเงือดไหลว่ะ
อ๋อ
แน่นอนว่าตัวนั้นใหญ่กว่านี้เด้
เออ
ตัวมือที่สองน่ะใหญ่กว่านี้แต่ว่ามันหนัง
มันมักบ่ได้เนาะบ่ได้เมืองมันเลย
ท่านสบายใจเพิ่นเอาไปหมักจังได๋ผู้นี่เน่าแหม่
เกลือบ่พอ
เอ้ย ไปรอถนนข้าวเหนียวมาวังสิออกมานี่ เม็ดสีเหลบ่มีคนบ่มีหยังเลย
บ่มีครับเป็นว่าเลย
ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งแล้ว วันสงกรานต์วันสุดท้ายว่าซั่นว่า
นี่จะเบิ่งไอ้น้ำเด็กน้อยมันนอก
อ๋อบ่อันนี้สิพาไปเบิ่งถนนข้าวเหนียวมองเคยคึกคืนน่ะนะ มองเคยคึกคืนสุปีมันบ่คึกคืนนะครับพี่น้องกลับไปเบิ่งย้อนเบิ่งคลิปบางหันเด้อพี่น้องจานลอยลงไปแล้วเมื่อเช้าเนี่ย นะครับก่อนสิออกมาเนี่ยนะครับ เงียบดีนะครับ2 ปีแล้วเนาะ2 หรือ 3 ปีแล้วนี่ สงกรานต์นี่บ่เป็น3รอบเลยทีนี้
ประมาณนี้ครับ
รอบที่3นี่ เนี่ยรอบที่3นี่รอบแรกมันเข้าปีแรกสงกรานต์พอดี
19เด้พศ19เด้2000
เข้าที่แรกนั่น
22ประมาณนี้ครับ
ฮะเดี๋ยวทำไอติมให้ก่อนเอากี่รสดีเอารวมเลยวะ เอารวมเลยนะนี่นะครับพี่น้อง กับพ่อได้ขายอยู่ครับพี่น้องเล็กๆน้อยๆเฮ็ดไปนะครับไปใส่แล้วเนี่ย
ไปเอาเข้ากัน
เอา ฝ่ามาได้ดิ
มาเออ
ฝ่ามาเด้อ
เอาแบบ
เดี๋ยวลูกค้าสิเขาอยู่ในสายคำเนี่ยเขาสิมานั่งกินบรรยากาศเนี่ยมาแรงแดดลมลมตกมานั่งซิ่งซ่าถ่ายรูปกัน เดี๋ยวเฮ็ดไอติมก่อนโอเค เสร็จเรียบร้อยปุ้ยใส่จานเลยถ้วยใหญ่สุดแล้วเนี่ย ใหญ่สุดเบิดร้านแล้วเนี่ยเอา ไปนั่งหมดเลยบัดนี้ เอาไปจังไดถ้วยใหญ่สุดในร้านแล้วเนี่ย โอ้ยสมกับคนบ่พี่น้อง <laughs> ดึก มาเยี่ยมมายามจัดให้เพิ่นตัวเพิ่นจะได้ถ้วยใหญ่เครื่องใส่ทะลักเลย เนี่ย มีไส้ทะลักเลยโอ้โหปาดกินได้ถือวันคำใหญ่จังเนี่ย ปาดบ่เย็นเขียวนะ ว้าว พอข่อยกินบ่ได้ได้นั่นย่างกินหลายสี่คำบ่ได้นั่นก้อนว่างั้น <laughs> ของแท้อีหลีวะ แน่นอนแน่นอน ปาด โอ้ สมมันคืออยากอีหลีตัวนี้สภาพมันดันโดนมาแต่อันในเมืองพุ่นน่ะ จัดจัดจัดอ้วนจัด ปาดหน่วยละคำหน่วยละคำเลยนะ
แม่น
โอ้มันบ่เย็นเขียวเด้อ
ต้องใน รสชาติเลยพี่
แม่นบ่ ข่อยกินจังซี่บ่ได้ดอกข่อยคายแล้วล่ะข่อยเย็นเขียว ปาดเปิดพิสดารพี่น้องครับ กู้ภัยกินไอติมเทื่อละก้อนพี่น้อง บุ้ยสะพอเพิ่นว่าเอาจานใหญ่ๆบัดใดอะแม่นอีหลีอะ โอ้ยกล่องข่อยคือบ่งามแต่เด้มื้อนี้ เอา เออคันซอยจูสู่ตายอยู่ใหญ่ปานใดก็บ่ย้านได้ซอยจูนี่ ไอติมมันนี่แหม มันก็เย็นเขียวซะนั่นตัว โอ้สมเพิ่นถามเอาอยากได้อันใหญ่อีหลีตัวนี้ เอา นี่แล้วว่างั้น น้องๆสาวๆมาเต็มอยู่นี่ว่างั้นเขามาถ่ายรูปมาหยังนี่มาเล่นอยู่นี่
เดี๋ยว มาว่าท่านตัวนี้
มาบ่ทัน เขามาถ่ายรูปมาเช็คอินมาหยังกันฝากโปรโมทร้านให้อ้ายนำเด้ออีหลาสนอกว่า เขามาแต่ละกลุ่มนี่เด็กน้อยเนาะตามภาษาวัยรุ่นเนาะเขามาแต่ละเทื่อแต่ละหาหัวคันมาเลยมอไซค์น่ะจอดเต็มอยู่นำหมู่นี่แหล้วแต่บ่กล้าถ่ายคลิปอยากอายเพิ่นว่าได้แต่ถ่ายรูปถ่ายลงเฟซเอาโอ้กินสมอยากอีหลีตัวนี้เอาข้าวเหนียวบ่ <laughs> ผู้เฒ่าต้องข้าวเหนียวเด้อผู้เฒ่าอยู่บ้านน่ะข้าวเหนียวนำแล้วก็อิหยังก่อนใส่มันไหมใส่บักนัดใส่อันอิหยังก่อนมันเชื่อมติโอ้เริ่มละลายแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ค่ะอันนี้จะมีสี่รสนะครับมีกะทิมีวานิลามีสตรอเบอรี่แล้วก็มีช็อกโกแลตนะครับปาดเถอะเอาดึกวันดึกกินสมโตป่ะพี่น้อง <laughs> เพิ่นไปเพิ่นว่างมาเพิ่นบ่มีภารกิจนะครับเพิ่นก็เลยแวะเข้ามาหานะครับบ่ได้เฝ้าศูนย์มาเนี่ยนะครับทีมงานกู้ภัยน้องนุ่งนะครับเฮ็ดนำกันนะครับจะลอยก็อยู่กู้ภัยนำเพิ่นนี่แหละนะครับก็เลยเฮ็ดคลิปสู่พี่น้องเบิ่งมาเนี่ย <coughs> กู้ภัยบุกร้านไอติมพะนะบางทีบรรยากาศด้วยนะเนี่ยอันทาอบต.เพิ่นก่อนทาท่านเอเพิ่นก่อนเพิ่นมีเงินเพิ่นสิเฮ็ดซุ่มเฮ็ดหม่องนั่งแบบขายลาบขายก้อยขายต้มไก่ขายหยังสิแหมเฮ็ดเป็นซุ่มเป็นสะพานลงไปไหมแล้วก็แยกไว้เป็นซุ่มเป็นซุ่มนะมันจังได้บรรยากาศหานี่ผ้าผู้สาวหาผ้าผู้นั้นผู้นี้มานั่งก็สิได้บรรยากาศดีตัวผุ่นซิ่งซ่าไปนั่งถ่ายรูปให้ได้เด้อไปอ่างซุ่มมันอยู่ศูนย์นำเนี่ยเทื่อมีคนอยากมาเล่นนำอีกเล็กๆน้อยๆครับพี่น้องครับก็คลิปก็บ่ค่อยได้มีหยังถ่ายแหละซุมื้อนี้ก็ถ่ายกันอยู่จังซี่ล่ะนะครับเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวไปนี่ล่ะพี่น้องเบิ่งกันไปฮักแพงกันคือเก่าพี่น้องก็อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อนะครับถึงว่าสิบ่ได้ไปร้องไปล่ำทางใดก็ดีนะครับก็เฮ็ดอยู่นี่ล่ะเล็กๆน้อยๆถ่ายคลิปก็ให้พี่น้องเบิ่งนำเนี่ยนะครับจะกดเลื่อนกดผ่านนะครับก็อาศัยแรงเชียร์แรงอกแรงใจพี่น้องล่ะบ่แน่ปีหน้าปีไหนอาจสิได้เบิดโควิดอีหลีอาจสิได้ไปลาวพุ่นละนะครับคือตั้งเป้าไว้ก็คือไม่แต่ว่าสิไปลาวอย่างเดียวนะครับส่วนหมอลำคณะใดวงใดก็บ่ทันได้คิดว่าสิไปดอกพี่น้องอยากไปลาวพุ่นละหลายกว่านะครับถ้าแต่โควิดถ้าแต่มันข้ามได้เท่านั้นล่ะแต่ว่าทางลาวเขาเจ้าก็บ่ทันมีงานบ่ทันมีการคือกันนี่แหละพี่น้องนะครับก็คือกันกับฝั่งไทยเฮานี่ล่ะคันสิเว้าไปแล้วก็ดีนะครับอ่ะบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับพี่น้องเดี๋ยวจักหน่อยว่าสิเอาตู้ลำโพงมาตั้งไลฟ์สดคาราโอเกะกันน้อยๆซั่นเด้ถ้าเจโอเอากีตาร์โปงเอาหยังมานั่งเล่นกันอยู่นี่นะมื้อแลงเพิ่นสิเอาปลามาลาบเพิ่นไปตกปลาได้บ่พญาทอนเมื่อคืนนี่เอ้าดึกๆวันดึกละลายบ่แล้ว พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนำร้านนี่ละในห้องครับ ตกแต่งร้านกันนี่ละจักรยานคันหนึ่งนะครับ หนังแครูปทะอันรูปวาด เป็นรูปวาดนะครับ เคาน์เตอร์นะครับก็สิมีน้ำชากาแฟของท่านหนึ่งท่านสบายใจเพิ่นไปว่างั้นนะครับ มื้ออื่นเพิ่นก็สิเอามาลงอีกนะครับน้ำชากาแฟเพิ่นนะครับอ่ะบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับคลิปนี้การเล็กๆน้อยๆนะครับพอได้ลงให้พี่น้องเบิ่งเป็นมือๆไปนะครับอยากให้ไปเฮ็ดอันใดอยากให้ไปถ่ายอันใดก็จังแนะนำเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อนะครับหาลังเทื่อคลิปจารย์หลอยกะบ่มีหยังหวือหวาก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเพราะว่าบ่ค่อยได้ออกไปถ่ายทั้งอื่นนะครับอยู่แต่ร้านนี่แหละนะครับอยู่แต่ร้านกาแฟยามกลางเว็นก็มาอยู่นี่ยามมื้อคืนก็กลับเข้าไปนอนในเมืองขอนแก่นนะครับแวะไปเล่นน้ำหมู่น้ำพวกอยู่นำร้านทั่วไปแน่นะครับเมื่อใดกันบ่ขี้ข้านกันขี้ข้านก็นอนนะครับเท่านั้นล่ะอ่ะโอเคครับคลิปนี้เอาไว้ซับนี่แหละครับผมขอบคุณหลายๆมื้อนี้ขอบคุณน้องไส้ระมาบุกร้านไอติมไอติมถาดใหญ่เรียบร้อยไปโอเคครับพี่น้องครับไปแล้วยิ้มมาละอ้วน